สวัสดีครับพี่น้องครับ
อ่า
ที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับมื้อนี้ผมอยู่อำเภอชุมแพ
จ้า
นะครับ เสียงเจ้ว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 เจ้าของบ้านเพิ่น
ผู้ใด ผู้ใดเนาะ
บ้านผู้ใดเอาพี่น้องว่า
หน้าคุ้นๆเนาะ
บ้านนางเอกหมอลำ
ที่เราเฮ็ดซอเขียนคิ้วหลุดมือน่ะบ่ โอ้ พี่น้องไหม
พี่น้องใหม่เมืองชุมแพบ่เก่าจักเทื่อ
แล้วก็
อายุหลายปานใดก็ซื้อน้องใหม่อยู่คือเขา
น้องไหมโอ้อยากพ่ออยากพ่อ
เดี๋ยวพ่อพาไปยามเอื้อยเพิ่นไป
บ้านเพิ่นเล่นบ่เนี่ย ไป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 มาเบิ่งพี่น้องโอ้
เพิ่นอยู่แบบได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นอยู่แบบพอเพียงเด้
อืมเศรษฐกิจพอเพียง
แล้วผมก็เคยเบิ่งช่อง YouTube ผู้อื่นนำ
เออเออ
ก็เลยมื้อนี้เสียงอีสานมาแสดงอยู่อำเภอชุมแพ
เออ
ก็มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนเพิ่น
โอเคไป
ไปย้ายไป
อ่า โอ้เนี่ย อุ้ยขามเทศครับ
นี่เล่นบ่มกอ่ะ
นี่ มันหลายเทียดเออเอาเสียงใจเล่นเอาอู้บายหดมาไปเลย อันนี้แพนเค้กน้องแพนเค้ก
น้องแพนเค้กเหรอลูก
โอ้ยสวัสดี แพนเค้ก พิทบูได้พี่น้อง
อารมณ์ดีปะเนี่ยอุ้ยหำกูโหด
เอาแขกมาหา
มา
คือไหวกันดูแถววัดจี
เออ ไป
ป้า เธอ
โอ้วันนี้ผู้ไหนนี่
ผู้ใดนี่
นี่
ลูกชายหลานไม่ใช่นก
ป้าโต โกขาโอ้ยลูกแท้สวัสดีจ้า
ว้ายแค่มานะ
ขาเราโค้งอีหลีเนาะ
โอ้ ไอ้ไม้ไทยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปไป นี่
สวัสดี
พอแล้วค่ะ
พี่น้องไม่เมืองชุมแพ
นี
ค่ะ
่ เอาวัดดีซ่องปลายฝ่ายแน
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สาวห่มอลำซ้ำรัก
FC ของพี่ไฟฝ้ายของท็อปไลน์เราทั่วโลกนะคะ
จ้า ครับ
จ้า
ค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านอันนางเอกหมอลำซ้ำรักค่ะ
นางเอกหมอลำซ้ำรัก
เนี่ย
ม่นค่ะม่นค่ะ
แบบ เนี่ยได้กินคือกาแฟเนี่ย
นิมนต์นิมนต์พอนะ มันหอม
หอมหอมหอม
มันไม่ใช่กาแฟทั่วไปนะ
นั่นนั่นนั่นกาแฟยังเล่าไป
ยังล่ะยังล่ะไป
มันเป็นสมุนไพรแก้ปวดขานะคะ
โอ
สมุนไพร้
ใช่ใช่ค่ะ
เอาละเอาละ
เพราะว่า บ้านนี้มันเป็นบ้าน
ไปละ
ได้
ของพ่อหมอยานะคะ
โอ้ไปไป
โอ
เดี๋ยวพ่อหมอ้ก็จะกลับจากภูน่ะ
ไปไป
ได้ยินว่าเขาพ่อเพิ่นก็เป็นหมอยานะ
นั่งรถ
อืม
ยายสอนจะเป็นโรคหยังมาปรึกษาพ่อเลย
นั่งรถ พ่วงนะ โอ้เข้าเลยค่ะ
ได้ ตอนนี้ซับจางอยู่
มาค่ะมาค่ะมานั่งดื่มกาแฟก่อนค่ะ
นะ นี่ยาหยังเนาะดีให้น้องนี่เนาะ
ยายสอนค่ะ มา
เนี่ย
เป็นจังไดพ่ออยู่พ่อกินบ่
โอ้ย
อุดมสมบูรณ์
ล้นหลามค่ะ
น่า
อืม
ล้นหลาม
ฟังแตะวันล้นหลามโลดพี่น้อง
ขาดหน่อยนึง
อืม
ตั้งแต่ท้อง
โอ้
รวยรวยน้ำจิตน้ำใจ
แม่น
ฟังแต่ว่าล้นหลามโลด
ค่ะ
เออ
บ่ได้เอาใบตองงัดดอก
เออ
มันล่นอีหลี
มันล้นข้าวหลาม
มันล้นข้าวหลาม
<laughs> บ่ได้เอาหยังงัดเลยล้นเลย
พี่ฝ่ายมันล่นอีหลีเด้
แสดงว่าใส่ข้าวล้วนๆ
เออ
แมนค่ะเบิ่งแต่หน่วยบักม่วงเบิ่งแต่หน่วยบักขามแปะอีกหน่อยเนาะอันนี้
อ้อ อืม
ทำเล่นๆไว้หน้าบ้านหรอกแต่หลังบ้านนู่นค่ะจะเป็น
อืม
แต่มีแต่ไปงานพ่อกันเนาะเนาะ
แมนค่ะ
น้องครับมาเที่ยแรกนี่
บ่มีห้องแอร์ให้นั่งดิ
มีแต่โอ้ยนี่แหละครับมัก
คันพานเด้อบัดที่นี่เด้อคันบ่ว่าติว่าเป็นเฮียนน้อยมีเฮียนน้อยอยู่หลังนึงอยู่หลังบ้านเด้
ขี่ รถไปรถมา
คั
อืม
นคิดว่าสิบ่ไปนอนห้องแอร์นี่สามารถนอนได้เลยเด้
เออ บ่ยากใจสอนนอนง่ายไต่
ยายสอน
อืม
กลโองไต่กลโองก็นอน
มีเฮียนน้อยอยู่หลังนึงเด้ที่
จ้า
เออ
ท่านมีน้ำบ้านหลังน้อยหลังนึงแต่ไม่มีห้องแอร์
สมถะ โอ
นี่ละนี่ละได้เบิดได้เบิด
้ไม่หยัง
เอาค่ะ
อืมโอ้
เอาค่ะมาดื่ม
มาย่ายมา
มา โอ้
กาแฟอิหยังก่อนนี่
ขอบคุณครับ
อันนี้ B26 ค่ะ
นี่พี่น้องใหม่ชงให้เลย
ฮะ
B26
ซื้อมันบ่
แม่นค่ะ
ซื้อ B26เลย
B26 พี่น้อง
ค่ะ B26
B26นี่คือวิตามินบ่
แม่นค่ะมีสมุนไพรทั้งหมด 26ชนิด
อ๋อ โอ้
โอ้26 ชนิด
อ๋อ
ค่ะ B26 ค่ะกาแฟตัวนี้
เพราะ โอ้เป็น เว้าจังว่าเป็นสินค้าของเอื้อยแม่นบ่
แมนค่ะ
ขออนุญาตถามตรงๆ
ค่ะ
บ่อยากเว้าอ้อม
เออๆๆอา
ค่ะ
เนาะถามตรงๆโลด
เป็นสินค้าสายบุญค่ะ เป็น
จ้า
คนที่เพิ่นได้กาแฟตัวนี้มาเพิ่นเป็นอาจารย์มหาเพิ่นไปนั่งเอาที่คำชะโนด
โอ้
นั่งเอาสูตรนะคะ
อืม
นั่งเอาสูตรเพิ่นก็โอ้ลองมาหลายปีมาก
อ๋อ
จนไปเจอกันที่วัดของย่าปทุมมา
ครับ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดโรงทานที่วัดนะคะ
อืมๆ
ก็เลยเอ๊ะเราก็ลองมาตั้งแต่เพิ่นเริ่มเปิดทำเป็นบริษัทที่PK เลยค่ะเพราะว่าเอ๊ะกาแฟเขาเราก็เป็นคนชอบกาแฟ
ที่มาเข้ามากาแฟสายบุญเพราะอิหยังครับเพราะ
เพราะว่า
กินแล้วรักษาคนเหมือนจังไดคือ
ส่วนมากจะไปตามโรงทานไปให้แม่ขาวให้พระ
หรือ โอ้ใส่ก็เลยว่า
แม่นค่ะ
สายบุญ
แม่นค่ะ
พระเวลาเพิ่นสวดมนต์เพิ่นเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
นั่งสมาธิสวดสิแล้วโอ้ย
อืม
มันมีสมุนไพรทั้งหมด26ชนิดในตัวของเนี่ยค่ะ มันก็เลยสามารถกินต้องกินเองถึงสิฮู้
แม่นแม่นบางเที่ยคันเว้าไปหลายมันคือจั่งเราอั่นโฆษณา
แม่นค่ะ
เป็นกาแฟ
โพด
ลองชิมดูรสชาตินะคะ
สมุนไพรอืม
ครับ
ไอ้ความนะจับต้องได้ด้วย
นี่ๆ
เนี่ยค่ะ ราคา300 บาทมีทั้งหมด15ซองเริ่ม
เออ
15ซอง 300
เลย
เออๆๆ 300
บาท ไปยายบัดนี้ใจ เอี้ยน้องไม้เฮาพาไปเบิ่งสวน
อ๋อบางสวนอา
ได้ยินว่ามันสิสะดวกบ่ล่ะ
เอาดวกดูค่ะหลังบ้านนี่แหม่
ติ ติ
ๆอยู่หลังบ้าน
เอาดวกจังได
ได้ยินว่าเป็น
อ๋อ
ถ้าไปภูเขาจะเห็นงัว
อัน ได้ยินว่าเป็นเศรษฐีใหญ่
อา
สาธุสมพรปาก
แม่ค้าใหญ่ขายบักขามเทศว่าซั่น
เออ
<laughs> ก็เลยมาศึกษาหาจะได้ไปปลูก
ให้เบิ่ง เออ
มาเนาะ
อืมๆๆแม่น
ตัว
ถ้าสมมติว่ายายฝ้ายปลูกไม่ติดเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าตัวน้องใหม่เมืองชุมแพไม่เป็นคนแบบว่าเลยจะเป็นคนไอ้คนแล้วปลูก
ฮะ โอกาสมา
โอ
เอง
โอ้
้
เอาจังสิ
คนบ่คือกันเด้ปลูกคือกันเด้
ลงมือ
พี่ชาติดูนะ
อ่า
หนูไม่ได้คุย
อ่า
ต้นไม้ในสถานที่ตรงเนี้ย หนูปลูกคนเดียว
อืมๆๆเป็น
เก่งไหม
คนปลูกว่าขึ้นปลูกว่าขึ้น
คนมือเย็นเดะนี่ เนาะ
ใครปลูกไม่ได้ไม่ติด
เออ
อืมๆ
แต่นางปลูกนางแปะแปะไว้อะไรติดแล้วเวลาพระมานะ
เออ
ขอต้นไม้เนี่ยนางเอกเอ้าหลวงพี่พระก็เอารถปิกอัพมาเลยยกกระถางให้ยกกระถางให้
คันเว้าเรื่องปู่คือหลวงพ่อเจ้าคุณนั่น
อืมๆๆ
แปลกไหม
วัดมัชฌิมวาสอุดร
พี่ไฟว่าแปลกไหม
อืม
แล้วว่ากูดีดมือไปชื่อก็ขึ้นแล้วว่าก็แม่นความเล่า
อืมอืมๆ
แมนค่ะ
คันเหลือแต่เราสิว่ากูโยนใส่มันปูนซีเมนต์มันก็ขึ้น
เออ
ต้องไป
เอาอีหลีดิ
เชิญค่ะ
ผู้เพิ่นมีทางนั้นเนาะ
ผู้เพิ่นมันมีศาสตร์มีศิลป์ทางนั้นบ่รู้คือ
เออๆ
มันอาจจะเป็น
กัน
ๆอ่ะเดี๋ยว
เพราะว่ามันเย็นไหม
เราสิไปเบิ่ง สวนนะครับของเอื้อยชุมแพกันนะครับครับ
จ้ะ ไป เหี้ยหยังเหี้ยชุบแม่ตัว
เอื้อยน้องชุมแพโอ้
เหี้ยน้องชุบแม่ เหี้ยเรื่องน้อง
เกินไหมจริงๆเนาะปลูกไม่เล่นใช่ไหมคะมันก็ต้นเล็กๆเองเนาะ
นี่
อันนี้คือเก็บยายเก็บไปแล้ว ชุดใหญ่แล้ว
อันนี้จักปีแล้วครับเลย
อืม
ปีเดียวมันจะปีอย่างปีกาย
เอ้า
เอ้า
นี่เอง
หัวกระปุก
เพิ่งขึ้นครับ
เออ
ปลูกปีกายนี่เอง
ปลูกธรรมชาติบ่มีเคมี
พันธุ์มันออกจากเมล็ดเลยบ่
อืม
ไม่ค่ะเราต้องไปซื้อต้นที่ว่ามันเป็นพันธุ์ของเกษตรที่เขา
หรือเขาตอ
ตอนมา
เขาตอดบ้าง
ใช่
อืม
ก็ลงไผ่ข้าวหลามไว้ด้วยว่าเผื่อทำร้านอาหารด้านสุดก็จะเอาไผ่พวกนี้ไปเฮ็ดข้าวหลามเป็นของฝาก
อืม
ใช่ไหม
อ๋อเอาปีกว่าๆก็เริ่มเก็บแล้ว
อู้ถ้าแม่น
แม่น
เออ
ตัวเดียว
ค่ะปี
เมื่อวันมันตั้ง
น่ะ
ปลูกปีกายนี่เอง
เวที เลยเอาดินลงปลูกเลย
โอ้ย
อะค่ะ
ใหญ่ไว้เนาะ
เพราะเราไม่ตั้งเวทีแล้วไง
พันธุ์มันนี่เอ้ยเอามาจะใส่สั่งมาบ่
ซื้อค่ะซื้อ
ซื้อเกษตร
เออ
มันจะมีอัน
แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์เป็นคนถ้าตอนนี้บ่ออกแม่แพร่ลูกเด้
เออ
เนาะต้นไม้ตอนเพิ่นออก
เออ
ต้นละ50 บาทถ้าราคาส่ง
เดี๋ยว
<laughs> บ่
เอาพิซซ่าไปตอนนะ
เออคือน่างงแท้ <laughs>
เอาพิซซ่าไปตอน มาแพนเค้กมา
มา
ย่ามาย่า
อะไรละ นี่ มีองครักษ์เออ
มาดูย่าคะ
นี่ด้วยนี่ด้วยโอ้
เค้ก
สวัสดีครับ
น้องฝ่าย
แพนเค้ก
กับพี่ชาติเป็นมาจากไอ้
ตัวเมีย
ตอนอะไรมาถึงว่าสวัสดีค่ะย่า
พิทบู เล่น
จ้าได้คุยถึงย่าดูค่ะว่าพรุ่งนี้จะเข้าคำชะโนด
นี่ครับอาณาจักรหมอลำ
อืม
อยู่ค่ายเดียวกันบ่ได้มาบ้านเดียวเชื่อ
อืม
ย่าประตูมาบอกว่าให้ชวนพี่ฝ้ายเข้าไปเลยพี่ชาติไปเปิดขุมทรัพย์เลยพรุ่งนี้
อืม
ใช่
ตัวน่ะ เป็นสาวหมอลำ
เดี๋ยวถ้าได้เข้ากับย่าทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
เออเออ
นี่เราก็ถามนี่เราไปทางไหนนะมานี่
เดี๋ยวไม่เรา
ประกอบน้ำประกอบน้ำ
ท่านสสนะคะ ค่ะ
ปลาต้นนี้น้อยนึงคือดกจ้ะ
ค่ะเจอกันนะคะย่า
ละมุดด้วยนะ
เว้ย โอ้
จ้าจ้าย่าจ้า
ใส่ดมเบิ่งเขาคือว่าปากเขาได้กินละมุด
โอเคค่ะย่าค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ
เขาว่าแต่เฮาปากได้กินละมุด
โอ้นั่นไงเสียงพระมารดา
มึงอันนั้นเรา
อันนี้ก็เอาแปะดินไว้ซื่อๆค่ะมันศักดิ์สิทธิ์
น่ะ
เห็นบ่คนปลูกเป็น
อืม
แปะดิน
อันนี้พระเนตรนี่ยัง
ฮะ
บักกอก
กอก
แยะบักเงก
เงก ประกอบน้ำ
อันนี้พระเนตรมากอกมันบ่
เออ ครับ
แม่น
เทวดานางฟ้าคงจะร่วมอนุโมทนาอันนี้คือต้นพยุงเห็นไหมเนี่ย
นาน
อืม
พยุงใหญ่ ไปเราไปดู
พยุง
ผู้ใดขาหักนี่นี่
มัน คนละพยุง
ไปดู
บ่
ดอกแก้วเนี่ยถ้ามีที่บ้านต้องปลูกทิ้งไว้เยอะๆเพราะว่าบรรยากาศ
อืม
นี่ว่าอะไร
ของดอกแก้วมัน
กินเขาเนาะ
แม่
หอม
กินหอม
อันนี้มีไก่ปลาด้วยครับนี่
หืม
นี่นะ
ไก่ปลามันมาก
อืม
ตอนติดภูเขา
โอ้มันเป็นมันลึงกันบ่
ไก่ปลา
ครับมันอยู่ทำมาหาปลาอย่างนี้เสียง
อ้าว ก็เลยกลายเป็นครอบครัวสั่ง ออกแม่ให้ลูกอยู่พี่เลย
โอ้มาเบิ่งคุณแม่มาไหว้คุณแม่
โอ้เอาใส่ โอ้คุณแม่
แม่
อ้าวสวัสดีครับคุณแม่ โอ
คน้ย่างโคลโคล
นี่
โอ
ผู้เห็นก็ฮู้แล้ว
คุณแม่น้องใหม่คุณแม่
้ยเบิ่งเหงื่อ อีแม่เหงื่อออกแล้วเห็นงาน
เห็นก็ฮู้
คุณแม่บุญมี
คุณแม่บุญมี
เออค่ะคุณแม่บุญมี
เนี่ย เฮ็ดจังไดอยู่จังไดกินจัง
ค่ะ
เออแข็งแรงดีเนาะแม่
ไดเจ็บจน คือจังสูงสูงสูงกว่านี่
อ้วนเลยล่ะอ้วน
อ้วน
คือ
เลย
อ้วนเพิ่นออกเราเพิ่นออกเราแล้ว
สูงสูงสูงกว่านี่
แล้วออกเราแล้วก็กินเราแล้วยาย
เราเลยอ้วน
อ๋อ
ติ
ครับ
ปาดอันนี้
เก็บกินเลยครับแต่ฝ่ายกินสดๆเลยนี่ครับเอาเลย
เยอะๆเลยพุ่นพุ่น
เบิ่ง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 อีแม่เก็บไปขายบ่
ครับสด
บ่ขายเสียจังไดมันแตกถิ่มนกแตกสวดสวดมันหลาย
มันหลายอ่ะ
อืมหลายโพด
เขาก็ขายสองเที่ยวสองเที่ยวแล้ว
อันมีความรู้สึกจั่งใดลูกปลูกหยังก็ได้ขายเบิดน่ะ
เออ มันดีตัวเนาะ
โอ้
มันพักกันเฮ็ดจังไดอยู่จั่งใดกินจังได
แต่อยู่กรุงเทพบ่ละแม่ก็
คือ สิใครก็ซุมนี้แท้
โอ้ย
คือบ่ควักกันแน่เสียงใด
โอ้ย
กรุงเทพเบิดนั่นล่ะ
มันก็
พวกมันยังจากอายกันบ่มีเงิน
แม่นบ่
พวกกันมาเบิ่งขี้ปืน
อันบ่
อีแม่สาวนกมันเฮ็ดจังไดอยู่
ที่ว่ามีงานก็
โอ้ย
ไดอยู่กินจังไดฟังได
เอาป้ายลงจักว่าจักเที่ยแล้ว
ไปขึ้นสามเที่ยวแล้ว
ๆ
อืม
แกะกิน
ลง
มันเฮ็ดจัง
ได้เลยครับ
เนี่ย
ไดหึ
สดๆบ่มี
เอา
เอา
เคมี
กินค่าต้น
เนื้อสุกๆพุ่นน่ะ
กินค่าต้น
เอา
ห้องไก่พวง
เนาะ
มันหาหน่วยสุกๆนั่นๆๆ
อันไก่แม่ลูกอ่อนเป็นไก่แซวไก่อยู่นี่ล่ะ
สุกๆเนี่ย
นี่พี่น้องครับ
เออเออ
เอาเลยสุกๆเนื้อสุกๆมันจังแซ่บ
นี่ว่า
เออนั่นนะ
เออแดงๆน่ะ
คนไหนเขาต้องหัวคนไหน
กินค่าต้น
เอากินข้าวต้นเลยโอ้ยเนาะ
ซอยคนไหน คุณหนูนี่
ช่างดิ
เนื้อแดงๆน่ะ
เจ้าของสวนซับบักกอกไงนะ
ยื้อเอาเนื้อแดงมันก็ตำพุ่นมันจะบ่ถึงแล้ว
กินข้าวต้นอีหลีพี่น้อง
ค่ะ
โอ
มาเบิ่ง
้
หลายหลายต้นครับ
เออเนื้อแดงเนื้อ
กินว่าเบิร์ดมันหลายต้น
พันเกษตรบ่สิ
แดงๆทางทั้งผลบางใหญ่ไปแต่เนื้อสุกๆมัน
พันธุ์เกษตร
ได้ห่อให้
อันนี้มันพันได้บ่แม่
ฮะ
กินได้เบิด
อืม
ได้เหมือนละมันคนละพัน
ให้เบิดแล้วเนี่ยแดงๆ
แต่มื้อเช้าสิแตกอีกแบบนึง
คันเด็ดไปมันสุกไปนาบ่
แมนแมนครับแมน
คล้ายๆโบมบ่
แมนต้องสละแมน
เออช่วงฮอดมื้อเช้านี่ก็แตกออกหมด
กระดอกหู เอ
หยังกระดอก
อ ตุ่มหูน่ะกระดอก
ตุ่มหูกระตุ่มหูกระดอกแม่สิ
เอ้าศรีสะเกษเขาเอิ้นกระดอก
โอ้มีดอกมีดอก
นี่
ไม่รู้ว่า
กระดอกไหม
กระดอกวันนี้ไหม
<laughs> เนี่ยเบิ่งปล่อยฝ่ายแล้วเฮ็ดไว้พี่น้อง โอ้ยกินอันละหน่วย
เนี่ยมันห่อนหลาย
โอ้นี่ว่ะ เขามันก็ดกครับเนาะ
เพีย เพียเพีย โอ้
ปลูกหลายวะครับนี่
เนี่ย
ดูหน้าหลายคนนี้ครับหน้าไง
โอ้ยยายไปเรื่อยที่บอก
ดูหน้าไงภูเขาหลายคนนี้
อืม
โอ้
อันนี้แค่ที่บ้าน
อ่า
ที่หมองนั่นจะเป็นหมองช่วงไว้ที่นี่
โอ้แฟนมัดมาเนี่ยแฟนผม
ขามเทศ
ยายผม
เก็บประทันเบื่อ
อืม อ่ะ
จุกแดงๆ
หมานงาน
เออ แต่ว่าดินแกนดีเนาะ ดินแบบแน่นนะ
จ้า ไปล่ะ ไปยายไปถอนเฮา
อ้าวนี่ต้นแค่ก็มีเนี่ย โอ้
โอ้มาเดี๋ยวนี้บาทเลย
อืม
อนาคตนะครับ
บ่อปลาอีกเลี้ยงปลานำบ่เนี่ย
ปีหน้าเขาสิเฮ็ดสวนอาหารนี่แหละครับ
อยากทำอยู่พี่ฝ้ายหาทุนมาทำร้านอาหาร
นี่บอก อันนี้ที่นาที่น้องใหม่จะทำสวนอาหารครับนี่ครับ
อืม
ครับลูกครับ
โอ้เพีย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว อันนี้เป็นที่คุณแม่น้องใหม่ครับที่แบบว่า
อันนี้มันเป็นราคานะคะ
ครับหลังจากเธอชำรักเธอก็มาปลูก
นั่น
เธอชำรักเธอก็มาปลูกมะขามเทศนะครับนี
หลังจากซ้ำรักเลยมาปลูกไว้
่
คนเราต้องรักตัวเองให้เป็น
พี่น้องมุกดาหาร
ต้อง
อืม
ครับ
หาความสุขของตัวเองให้ได้
จ้ะ
ถ้าเจอความสุขของตัวเองแล้วจะรู้ว่าธรรมะจริงๆแล้วคนเราเกิดมามันไม่มีอะไรเป็นของเราเลย
วันนี้พี่ปอยฝ้ายมาเที่ยวชมที่บ้านครับ
เออ
นอกจาก
สมมุติทั้งนั้นเนาะ
มิตรภาพใช่ไหมคะ
อืมเพื่อนร่วมโลกนี
อ๋อ
มิตร่ภาพเกิดได้จากอย่างไร
เริ่มมิตรภาพจะเริ่มจากสระบุรีไปจนฮอดหนองคาย
กอดทางใส่เลยเกิดจากความหักกันแพงกัน
นั่นคือถนน อันนี้ว่าถนนมิตรภาพ
เขาว่าเป็นการเป็นงาน
กระจ้าง
อยู่หลัง
ได้ไหมสุดๆรู้ว่าทำไม
สุดยอดเลย
มะขามแปรมะขามเทศเมื่อก่อนไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นราคาแล้วพวกครูนายคนที่ชอบกินกัน
อืมอืม
โลกอะไร
ส่งโลละ60ค่ะ
โอ้โห
อืม
แล้วเก็บแป๊บนึงมาได้โลใช่ไหม
อืมอืม
ท่านบอกว่าในสารของมะขามเนี่ย
น้อยเดียวเลยโล
อืม
มันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่ว่าไปรักษาพวกโรคลำไส้
อืม
กินแล้วคือระบบขับถ่ายลำไส้เขา
ดีขึ้น
มันสิตดสิเยี่ยมมันจะแบบว่าโอ๊ยเข้าห้องน้ำ
อืมอืม อืมอืม
อืม
อืม
<laughs> มันมีสารตัวหนึ่งเห็นไหมอยู่ข้างบนมีแต่หน่วยใหญ่
สารเขาเรียกว่าสารอะไรครับคุณหมอ
สารชีวิตาส
มาจากสายสารชีวะแพทย์
ได้
มันก็ไม่ได้
สับมาจากสายเยสารชีวะแพทย์เนี่ย
เออมัน
อันนี้หน้าทุ่งเสร็จแล้ว
คนจบสูงเขาจะหู
เกี่ยวเขาเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ
มึงอ่ะติดเขาเลยอันนี้เขาหยังไงผู้หยัง
หัวโล่ง ภูเวียง
อืมอำเภอภูเวียงเนี่ย
เขาเลี้ยง
นะครับภูเวียง
เขาเลี้ยงสัตว์
โอ้เลี้ยงสัตว์ งัวญี่ปุ่นครับงัวใหญ่ญี่ปุ่น
อยู่จีน อืมนี่พี่น้อง เนี่ยภูเวียงบ้านฝางขอนแก่นทั้งหมดละอืม
โอ้ยพี่ตรงนี้เยอะ
อืม
มาในคันอยากได้พันมันอยากต้นสองต้นนี่ไปซื้อใส่
อัน
แม่อำเภอเขามีขายบ่
มีอยู่พนาค่ะอยู่คอนสาร
โอ้คำถามเหรอ
ชีวิตปลูกสายไฟ
ปลูกไม่เก่ง
เฮียนมันมีหมองอยู่แล้ว
ไม่เก่ง
ได้เอาไปปลูกไว้วัดไหล
ปลูกนั่นเก่ง
ว่าต้นน้อยๆก็เป็นไหมไม่กินนี่ไหมเขาเห็นมัน
อืม
ที่แม่ก็มักนะ
อืมแม่นอยู่เนาะเรามากิน เอาละ อันบัดแต่อันแนวอัน พี่ไม้เรากินอยู่เอาโลด
โอ้ยยายไม่มาเก็บถึงตรงนี้เลยเยอะมากเลยเนี่ย
2 ปีเนาะ
อืม
ขาย
ข้างบนเนี่ยแตกไปยิ่งไม่ได้ด้วย
ขายเข้าเหรอ
ต้องถามคนปลูก
อืม
ปิดไปก่อน
มัน
โอเคเด้อพี่น้องเด้อ อืม
อ่ะให้กินให้กินให้กินเดี๋ยวยายจะ
อืมพูด
เนี่ยเห็นไหมเก็บเพราะแม่แดงๆไปปลูกนะซื้อไปทิ้งไว้เลยเพราะมัน
ถ้ามันออกนั่นพอดี
เขาขายเบี้ยยังไง
ให้ฝ่ายไปกินน้องงัวอยู่
ต้นเท่าไหร่
ต้นละ 80 บาท
หน้านี่
ต้นละ80
ถ้าซื้อเยอะ บางเจ้าก็50บางเจ้าก็60
กะลด กับพันเกษตรที่เคิน
แม่นค่ะเขาต้องคัดเอาพันธุ์มันที่ว่ามันตอนแล้วมันต้นใหญ่ๆล้ำใหญ่ๆอ่ะ
เออยังครับ
ค่ะ ซื้อมายังเนี่ยเพิ่งซื้อมาตอนนั้นซื้อมา
2 ปีได้เก็บเนาะ
ครับ
ประมาณเนาะ
อันนี้อันนั้นซื้อเขา
พี่ชายไปเที่ยวนาไหมนะดูไปเที่ยวดูวัวไหม
อ๋อที่เป็นรักไม้นี่บ่
แม่นี่ค่ะนี่
ตอนมาใช่ไหม
เลยเขาตอนแล้วค่ะ
นี่พี่น้องครับตอน
นี่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็
อันนี้สุกยัง
ปีกายเนี่ยปลูกปี
ยังเออสุกแล้วกินได้ดิบ
อ๋อ
กาย
อยู่ สีชมพูบ่
อยู่
ร้านนั้นไหม
บ้านหัน
บ้าน
ตรงที่ทางมาจากเมืองเลยผ่านแล้วเข้าที่ว่า
อ๋อ
เขาขายต้นไม้เยอะๆเยอะๆนะ
อ๋อบ้านหัน
ร้านแรกเลย
มันไม่ผ่านใช่ไหมพี่ชาติ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเนาะ
หัวพานครับ
เขาเรียกว่า
เดี๋ยวเที่ยวหน้า
มะขาม
เดี๋ยว
แปรพันธุ์เกษตรถ้าเอาใกล้ ร้านนี้มันยังบ่น้อที่ออก
นี่ไง
อ่ะเอามือหมุนแล้วเลยเนาะ
แม่นนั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 ่นแซงนั่นเลยนะเอามีดมาฟันเลย
เดี๋ยวตกเด้อ
หมุนละหน่วยเนาะ
จับดีๆเด้อ
นี่ไงรีสอร์ทน้อยถ้าจะนอน
มองที่
ไม่มี
<laughs> เอา
ปฏิบัติธรรม
คนอยู่นะเนี่ย
ไว้นั่ง เอาขึ้นได้บ่บ่หักติ
ระวังเบี่ยงลงมาพี่เด้อ
คุณอีก3ต้นหนึ่งบันนี้ยายปลูกยาวไปจนคุณมันเรียกมะขามแปร
เอามันมีแนวสอยเอาอยู่ใส่ล่ะฮึ
หยิบเอาเลยเนี่ย
ดูนี่
คือบอกตีนบิดเพื่อน
กูบ่แม่นลิง
ท่าที่ถูกก็เฮ็ดแหมเอาตีนบิดแหม
นี่เห็นว่าได้เลย
เหรอเออแนวสอยเขาอยู่หั่นจ้ะ
เอา ตั้งไว้
แก่แล้วตัวนี้
เอามาลงมาครับ
มันแก่แล้ว
เอาลงมาหลายๆโลด
แก่แล้ว
เอาอีกแซงหนึ่ง
เอาหน่วยสดๆตรงออกมาเอาไม้นั่นเอา
เก็บกิน
จะย้ายต้นมะขามเทศขิงให้ย้าย ไปร้องเพลงไปล้ำแบงเนี่ยกลับมามันขึ้นมาหลายๆพร้อมกันเบิดเลยมันไม่ตายสักต้นเลยก็เลยต้องมาคอยถอยตัดออก รอบสาลงไปคุณกับแม่นดิ มันเริ่มเกิดแล้วอีกเห็นบ่ฝั่งข้างนั้นค่ะเห็นบ่ต้นใหญ่ๆฝั่งทางนู้นอีก
ที่ว่างให้เกิดประโยชน์เนาะ
เมื่อก่อนมันก็จะลึกเท่ากับสาง
มันก็สร้างประโยชน์ให้เรา
คือมันเป็นที่
กันหนึ่งไป
สาน้ำ
ครับ
อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงปลาโอ้เก่ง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 
ก็ละมั้ง
มาพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวกินน้ำมะพร้าวกินน้ำมะพร้าว
จ้าพอแล้วพอแล้ว
บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะเป็นบ้าน ตากอากาศ <laughs> บ้านตากอากาศ
เอาเลยจ้ะ
ยายเอ้ย
โอ้บักข้าวเปล่า
เพื่อน
อ่อนๆอยู่ตัวนี้
อู้ยน้ำร้อน
ฮึ น้ำห้อนจังไดน้ำบักพร้าว
อุ่น
เออ
หามเอ้ยกูล้างหน้าเจ้าของแล้ววะนี่มันได้ตายอยู่
น้ำห้อนเอา น้ำห้อนไปส่งใส่บี26เลยโอ
ว้า
้
โอ้คุณจะได้สุขภาพที่แบบว่า
แข็งแรง
เลิศมากเลย
เขาว่ากินมะพร้าวมันเป็นยังไงบ้างหัน
โอ
คือฮอตแท้
<laughs>
น้ำบักพร้าว
เอาซ่อนว่า
มะพร้าว
ไม่เอา
บำรุงปึงปังบ่
โอ้แมน
แบก้าแบก้า
กินแล้ว เหี่ยวเบิดขึ้น หวานบ่ หวานเนาะ น้ำหอมบ่บัดนี้
น้ำแน่นเปี้ยหอม
เผาน้ำหอม
กินขึ้นน้ำหอม
ฝรั่งเศส
น้ำหอมฝรั่งเศส จิบแป้ง อะไรนะแซงแมง
ไปชะแมง ปารีสแชงจะแมง
แต่ว่าพี่ชาติไป
อันนี้เป็น
ไม่สนุก
พ่ออรหันต์ในบ้านนะคะเป็นภาพแบบ เนี่ยค่ะ ความสุขแล้วก็มีย่าอีกนะ
โอ้ย
มีย่าแม่ของหนึ่งย่าอีกนอนอยู่ข้างใน
ครับ นี่ถ้าแม่อายุเท่าไหร่แล้วคุณแม่
ค่ะ
เอาก็สิบ่ 77แล้วหรือ
77 78 77
โอ้
77 78นี่ล่ะ 77 78 2ตัวนี่ล่ะ
ครับ
จ้ะแล้วก็ยายสีอันนั้นนะไม่แข็งแรง
จ้า อ่านบอกเลขแล้วบัด
โอ้นั่นเพียงเท่า
แม่ของ จ้ะ
เอาสิพากันกินข้าวสวยก็ใส่นี่กินยัง
แล้วก็ตาทวดเรา
สิพาไปพักโรงแรม
กินยังกินแล้วมาเลย
กินมาแล้วเอี้ยเราไปเลี้ยงเขาแล้ว
ยังไม่ เดี๋ยวเที่ยวหลังถ้าผ่านแม่ได้นะแวะเลยถึงว่า
แม่สิพาไปนาพุ่นน่ะ
จ้า ครับ
ต้มน่องงัวกินเป็นบ่
เว้ยแล้วมัก คักคักคัก
ตาบ่ทันมาเนี่ยว่าออกอีกแล้วซั่นแม่กินบ่เป็น
จ้า
เอา
ดอกว่าเรื่องแม่นน่ะ
โอ้ถ้าไก่พาไปบึงงัว
โอ้ยายอันเอาไปจองไว้ให้อันเราตู้จับ
โอ้ยมันเขาต้ม
เที่ยวหน้าเที่ยวหน้า
น้องงัวอยู่หน้าหลาย
แจกคนแล้ว เออแต่มื้อเช้านี่
งัวเป็นร้อยพี่ชาติ
ลองออกตามตัว
ฮะ
งัว
ต้องเอามาตังไปมัดจำไว้ก่อนบ่ยาย
ง้อไปร้อย ง้อพันไหนง้อบ้านเฮาบ่
เตรียมไหนสิออกแล้วบัด
งัวย่ายงัวพันไหนงัว
หลายพันบ่
ว่าพันกลาง
พันไทยไง
พันไทยใหญ่ไม่เล็กแต่ว่าเป็นไม่ใหญ่เลยแต่ว่าเป็น
พันกลางไทยใหญ่ไทยใหญ่บ่มันเป็นรุ่น บ่มันรุ่นอยู่
กลางๆ
รุ่นกลาง
คือเด่นอีกอน้อยคืออยู่ยะโสเด้
ลูกขอบ
อืม
นั่นคือ
อุ้ยร้อนมาก
อันน้อย
ไปก่อนไปก่อนไหม
โอ้ไปนั่นได้แม่เด้อขอบคุณครับแม่แกงเฮ็ด
ไปเจริญเจริญได้มาแว่แม่เนี่ยเด้อ
จ้าแม่
เห็นว่าท่านเนี่ยก็มาแว่
ไปรีสอร์ท
ไป
แน่
โอ้
เอาไปอาบไปนั่นอะไร
เอาคือกันเฮาอ่ะ
ยฮะ คือเก่าแล้วแม่ขอบคุณหลายๆ
ลงรีสอร์ทแล้วเขาไปซื้อต้นไม้
จ้ะเดี๋ยวเอาผ้าได้